สวัสดีค่ะวันนี้มาม่าบลูพาพวกเรามาให้รู้จักเขาตาม่องล่ายค่ะ ซึ่งเป็นเขตป่าสงวนในท้องที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นเทือกเขา สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 290-320 เมตรค่ะ เป็นเขาติดกันสองเทือก ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นยื่นออกไปในทะเล เขาตาม่องล่ายเป็นเทือกเขาซึ่งมีหน้าผาสูงชัน ห่างจากตัวเมืองประจวบเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น วนอุทยานเขาตาม่องล่ายเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างอ่าวประจวบและอ่าวน้อยค่ะ คราวนี้เรามารู้จักตำนานเขาตาม่องล่ายกันค่ะ เป็นเรื่องเล่าขานสืบต่อๆกันมาณหมู่บ้านอ่าวน้อย ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมง มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเนินเขาริมหนองน้ำบ้านอ่าวน้อย มีหัวหน้าครอบครัวชื่อม่องล่าย ชาวบ้านอ่าวน้อยจะเรียกท่านว่า ตาม่องล่าย เป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพค่ะ ตาม่องล่ายมีภรรยาชื่อ ยายรำพึง มีลูกสาวชื่อยมโดยคำว่ายมโดยในวรรณคดีหมายถึงต้นไม้ป่าที่มีดอกหอมมากนะคะ จะหอมฟุ้งไปทั่วทั้งป่าค่ะ ส่วนยมโดยในพันไม้เมืองไทยนั้น จะเป็นพืชขนาดเล็ก เป็นพืชอิงอาศัย ซึ่งจะไม่มีดอกและไม่มีกลิ่นค่ะ อย่างเช่น ยมโดยเกร็ดหอม เรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ นางยมโดย ลูกสาวคนเดียวของตาม่องล่ายและยายลำพึง เป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย ขยันขันแข็งด้วยค่ะ ความงามของนางยมโดย เป็นที่เลื่องลือในหมู่ชาวประมงและพ่อค้าวานิชที่ล่องเรือสำเภามาค้า มีหนุ่มๆหมายปองนางยมโดยมากมายค่ะ แต่ไม่มีใครกล้า เพราะเกรงกลัวตาม่องล่ายค่ะ ในครั้งนั้น ลูกชายเจ้าเมืองเพชรที่มีชื่อว่าเจ้าลาย ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางยมโดย ก็อยากยนโฉมนางยมโดยค่ะ จึงได้ออกอุบายปลอมตัวเป็นชาวประมงล่องเรือหาปลาจากเมืองเพชร แวะมาขึ้นฝั่งขายปลาณหมู่บ้านอ่าวน้อยค่ะ เมื่อชาวบ้านอ่าวน้อยได้เห็นหน้าตาของพ่อค้าปลาเจ้าลาย ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน ผู้คนที่บ้านอ่าวน้อยก็พากันร่ำลือไปทั่วจนกระทั่งได้เข้าถึงหูยายลำพึงและนางยมโดยค่ะ จึงได้ออกอุบายให้ชาวบ้านบอกกับเจ้าลายว่า ให้นำปลาไปขายที่บ้านยายลำพึงค่ะ เมื่อเจ้าลายเอาปลาไปขายที่บ้านยายลำพึง ก็ได้พบกับนางยมโดย ต่างคนก็ต่างพึงพอใจซึ่งกันและกัน จากนั้นมาเจ้าลายก็หมั่นไปมาหาสู่นางยมโดย และเอาของฝากต่างๆมาให้ยายรำพึงอย่างสม่ำเสมอค่ะ ยายรำพึงโปรดปรานเจ้าลายเป็นอย่างมาก แต่ทว่าตาม่องล่ายไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่าทางสะโอดสะองของเจ้าลายที่ดูแตกต่างจากชาวประมงและพ่อค้าทั่วไปค่ะ ตาม่องล่ายจึงแสดงออกด้วยความไม่พอใจเจ้าลายแบบออกหน้าออกตาเลยนะคะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาม่องล่ายและยายรำพึงโกรธกันค่ะ ตาม่องล่ายและยายรำพึงจึงแยกบ้านกันอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะคะ นางยมโดยจึงอาศัยอยู่กับยายรำพึง ส่วนเจ้าลายนั้นก็ยังขยันมาเยี่ยมเยียนยายรำพึงและนางยมโดยค่ะ พร้อมด้วยของฝากเป็นประจำมิได้ขาด ทำให้เจ้าลายและนางยมโดยต่างก็มีความรักใคร่ต่อกันอย่างลึกซึ้งค่ะ คราวนี้เราย้อนกลับมาพูดถึงกิตติศัพท์ความงามของนางยมโดยที่แพร่กระจายไปยังหมู่เรือสำเภาพ่อค้าชาวจีนที่ล่องเรือมาค้าจากประเทศจีนและมาแวะพักณบ้านอ่าวน้อยค่ะ ก็ได้ร่ำลือความสวยความงามและความขยันขันแข็งของนางยมโดยไปเข้าหูเจ้ากรุงจีนค่ะ จึงล่องสำเภาลำใหญ่มาค้าขายเพื่อผูกมิตรกับตาม่องล่าย และเมื่อเจ้ากรุงจีนได้ยลโฉมนางยมโดย เจ้ากรุงจีนก็หลงรักนางยมโดยทันทีค่ะ จากนั้นมาเจ้ากรุงจีนก็หมั่นมาหาตาม่องล่าย และมีข้าวของต่างๆนานาที่มีค่ามาฝากตาม่องล่ายอยู่เสมอๆค่ะ แต่ด้วยที่ตาม่องล่ายและยายรำพึงแยกกันอยู่นะคะ เจ้ากรุงจีนจึงไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับยายรำพึงค่ะ และที่สำคัญคือตาม่องล่ายนั้นมีเชื้อสายจีน จึงทำให้ตาม่องล่ายและเจ้ากรุงจีนพูดคุยกันถูกคอค่ะ และตาม่องล่ายก็ชอบใจในลักษณะท่าทางความเป็นผู้นำของเจ้ากรุงจีน รวมถึง ความขยันขันแข็งในการทำการค้าของเจ้ากรุงจีนค่ะต่อมาไม่นานเจ้าลายก็ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอนางยมโดยกับยายลำพึง ดังนั้นยายลำพึงจึงตกปากรับคำยกนางยมโดยให้แก่เจ้าลายค่ะ พร้อมรับสินสอดทองมั่นไว้เรียบร้อยค่ะ โดยยายรำพึงนั้นไม่ได้บอกตาม่องล่ายนะคะ เพราะว่าตาม่องล่ายนั้นไม่ชอบเจ้าลายค่ะ ฝ่ายเจ้ากรุงจีนก็ส่งเถ้าแก่มาสู่ขอนางยมโดยกับตาม่องล่าย ตาม่องล่ายก็รับปากยกนางยมโดยให้แก่เจ้ากรุงจีน เพราะด้วยความรักลูกสาวค่ะ อยากให้ลูกสาวได้ผู้ชายที่ดีขยันขันแข็ง และสามารถดูแลลูกสาวของตนให้มีความสุขสบาย มีหน้ามีตา ตาม่องร่ายก็ไม่ได้บอกยายรำพึงเกี่ยวกับที่เจ้ากรุงจีนมาสู่ขอลูกสาวนะคะ แต่ ด้วยความบังเอิญหรือด้วยวิบากกรรมก็ไม่ทราบได้ ตาม่องล่ายและยายรำพึงได้นัดหมายวันแต่งงานของนางยมโดยเป็นวันเดียวกันค่ะ และเมื่อถึงวันแต่ง สองขันหมากแห่มาปะทะกันอย่างครึกโครม มีทั้งขบวนม้าขบวนช้าง หาบเงินหาบทองของเจ้าลาย ส่วนฝ่ายเจ้ากรุงจีนก็ยกขันหมากมาโดยขบวนเรือสำเภาขนาดใหญ่หลายลำเรือค่ะ ประหนึ่งว่าเป็นกองทัพน้ำที่ยกมาเต็มอ่าวน้อยเลยค่ะ ส่วนแขกคนก็มากันอย่างมากมายทั้งสามฝ่ายเลยค่ะ เมื่อสองขันหมากยกมาประทะกัน ตาม่องล่ายกับยายรำพึงก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยค่ะ ยายรำพึงจะยกนางยมโดยให้เจ้าลาย ตาม่องล่ายจะยกนางยมโดยให้เจ้ากรุงจีน ต่างฝ่ายต่างไม่ลดลาวาศอกกันค่ะ ยายรำพึงก็โกรธอย่างหนัก ฉวยหมวกได้ก็ขว้างใส่ตาม่องล่าย ตาม่องล่ายก็หลบค่ะ หมวกเลยลอยไปตกอยู่ชายทะเล กลายเป็นเขาล้อมหมวกในกองบิน5ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อยายรำพึงเปิดศึกขว้างหมวกก่อน ตาม่องร่ายก็ฉุนโกรธหนักขาดสติ จึงคว้ากระบุงที่วางอยู่ใกล้ๆตัวขว้างใส่ยายรำพึงค่ะ ยายรำพึงก็หลบ กระบุงเลยลอยไปตกไกลถึงจังหวัดตราด กลายเป็นเกาะกระบุงอยู่ในกิ่งอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด จากนั้นยายรำพึงก็คว้างอบขว้างใส่ตาม่องล่ายอย่างแรงค่ะ ตาม่องล่ายหลบทัน งอบจึงลอยกระเด็นไปตกกลายเป็นแหลมงอกอยู่ในอำเภอแหลมงอบจังหวัดจันทบุรี ตาม่องล่ายยิ่งบันดาลโทสะค่ะฉวยเอาสากได้ก็วิ่งไล่ตียายลำพึงยายลำพึงวิ่งหนีค่ะ เมื่อเห็นดังนั้นตาม่องล่ายจึงขว้างสากใส่ยายรำพึงค่ะแต่ไม่โดนสากได้กระเด็นไปโดนเกาะชายทะเลทำให้เกาะทะลุเป็นช่องโหว่จึงเรียกเกาะนั้นว่าเกาะทะลุซึ่งอยู่ในท้องที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบส่วนสากนั้นยังไม่สิ้นฤทธิ์ของแรงขว้างนะคะผนวกกับลมทะเลที่กระโชกเข้ามาอย่างแรงสากจึงลอยกระเด็นไปตกยังทางทะเลตะวันออกกลายเป็นเกาะสากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะฝ่ายยายลำพึงเกิดความกลัวตาม่องล่ายที่ทำร้ายตนยายลำพึงจึงวิ่งหนีกระเซาะกระเซิงมุ่งหน้าไปยังบ้านเดิมของตนที่อยู่ยังบางสะพานและด้วยความเศร้าโศกเสียใจยายรำพึงก็นั่งร้องไห้อยู่ที่ชายทะเลซึ่งเป็นอ่าวใกล้บางสะพานยายลำพึงก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจจนตรอมใจตายค่ะกลายเป็นเขาแม่ลำพึงและเรียกอ่าวนั้นว่าอ่าวแม่รำพึงอยู่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนตาม่องล่ายโกรธจัดขาดสติพอหวังให้ลูกสาวคนเดียวได้ดีแต่ยายลำพึงก็ยกนางยมโดยให้กับเจ้าลายซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าตาม่องล่ายไม่ชอบส่วนตาม่องล่ายนั้นก็ยกนางยมโดยให้กับเจ้ากรุงจีนเมื่อเป็นเช่นนั้นจะเสียสัจจวาจาทั้งสองฝ่ายก็มิได้ตาม่องล่ายเลยจับนางยมโดยฉีกกลางออกเป็นสองซีกค่ะแล้วจับซีกหนึ่งของลูกสาวขว้างไปทางทิศเหนือซึ่งเป็นทางกลับบ้านของเจ้าลายร่างซีกนั้นไปตกใกล้กับบ้านบางปูอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะกลายเป็นเกาะนมสาวแล้วตาม่องล่ายก็จับอีกซีกหนึ่งของลูกสาวขว้างไปทางเรือของเจ้ากรุงจีนซีกนั้นไปตกเป็นเกาะนมสาวอยู่ในเขตอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะสุดท้ายด้วยความอเนจอนาถและเศร้าโศกเสียใจลูกเมียตายหมดบ้านแตกสลายขาดตาม่องล่ายก็หยิบขว้างปาข้าวของบ้างก็ตกบนพื้นดินบ้างก็ตกในทะเลกลายเป็นสถานที่ต่างๆอย่างเช่นกระจกของนางยมโดยตาม่องล่ายก็ขว้างไปทะลุเขาเป็นช่องโหว่เรียกว่าเขาช่องกระจกซึ่งอยู่ณกลางเมืองประจวบตะเกียบก็ลอยไปตกชายทะเลกลายเป็นเขาตะเกียบอยู่อำเภอหัวหิน จานลอยไปตกกลายเป็นเกาะจานอยู่ในท้องที่อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์มวนภูกลายเป็นหอยมวนภูที่มีอยู่ทั่วไปตามชายหาดเมืองประจวบขนมจีนกลายเป็นสาหร่ายทะเลเรียกกันว่าขนมจีนเจ้าลายหวีกล้วยกลายเป็นเกาะหินอยู่ใต้น้ำขันหมากกลายเป็นเทือกเขาขันหมากภายหลังเรียกว่าเขา300ยอดแก้วแหวนเงินทองทับทิมเครื่องประดับต่างๆกลายเป็นหอยต่างๆอยู่ตามชายทะเลปูทอดกลายเป็นปูหิน ส่วนแขกเหรื่อในงานก็พากันวิ่งหนีแตกตื่นกลับบ้านใครบ้านมันละค่ะส่วนเจ้าลายก็เสียอกเสียใจอย่างมากที่คนรักตายเจ้าลายก็เดินโซซัสโซเซกลับบ้านแต่ทว่าไม่ถึงบ้านนะคะก็ขาดใจตายอยู่ข้างทางกลายเป็นเขาเจ้าลายหรือเขานางพันธุรัตน์นั่นเองค่ะ ส่วนเจ้ากรุงจีนก็กลับไปยังบ้านเมืองของตนส่วนตาม่องล่ายนั้นก็คว้าไหเหล้ามานั่งดื่มคนเดียวบนไหล่เขาสุดท้ายก็ตรอมใจตายกลายเป็นก้อนหินอยู่ข้างไหล่เขาจึงเรียกเขานี้ว่าเขาตาม่องร่ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะต่อมาชาวบ้านอ่าวน้อยด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในวาจาสิทธิ์ของตาม่องล่ายก็พากันตั้งศาลเพื่อเคารพกราบไหว้ตาม่องล่ายนะคะและที่ชุมชนอ่าวน้อยนี้ก็จะมีการจัดงานใหญ่เพื่อสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อม่องล่ายในวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 เวลาเที่ยงวันค่ะจะแห่เข้าทุกบ้านของชนชาวอ่าวน้อยค่ะในปีนี้ประเพณีสักการะศาลตาม่องล่ายก็จะจัดขึ้นตรงกับวันที่ 2 3 และ 4 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ค่ะหากใครต้องการมาร่วมงานสักการะศาลตาม่องร่ายที่หมู่บ้านอ่าวน้อยก็เชิญมากันได้ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ